พี่น้องเบิ่งเห็ดข้างทางจ้ายายก่อนข้ามไปเอาบ่ได้จ้าหลายหลายบ่เน่นบ่ค่ะ คุณแม่ค่ะ เต็มเลยพี่น้องอยู่ยอดไม้นู่นน่ะป้าดเห็ดไหม เต็มเลยค่ะผุนทั้งทั้งผุนแห้งหลายค่ะพุ่นน่ะ ป้าสะอ่อนเอาบ่ได้เสียดายจ้า ปื้ออยู่เต็มตำนะมึงนะ มันมีหัวกั้นพี่น้องถ้าบ่จังสั้นยายก่อนออกไปเอาแล้วจ้ะป้าสะอ่อนเห็ด มึงแน่เอาก็บ่ได้อ่ะบ่มีทางออก อุ้ยไปแล้วจ้า พี่น้องชมหงส์ ฝูงหงส์ป่าจ้า ปักหลายเลยพี่น้องตัวน้อยก็มีสองตัว นะคะป้าด อยากได้แต่พี่น้องมาอุ้มเอาไปเลี้ยงนะจ้า อุ้มอุ้มเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง ป้าดโถ อันนี้ฝูงหนึ่งนะคะฝูงหนึ่งอีกอยู่ทางหน้าพูนยังฝูงใหญ่กว่าเก่า ฝูงทางหน้าเป็นม่านเศร้าตัว ฝูงนี้หน่อยได้นี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณเก้าตัวพี่น้องฝูงนี้ ไปจ้ะ ฮ่า เอาเอาพี่ควายนอหน่อยเอาเอาเอา พี่น้องมันแกกออกคอก งัวน้อยตัวนี้มันเพิ่งสิเกิดได้ค่ะนี่น่ารักน่ารัก ตัวนี้นอนอยู่ ต้มคอกงัวพี่น้อง ปุ่นตัวนึงนอนอยู่ในปุ่น ลูกมือแต่ละคอกเธอ ออกมาแม่ออกมากินเงี้ยแล้วแล้ว ปุ่นพี่น้อง ตัวนึงนอนอยู่ในปุ่น อ๋อตัวนี้กินนม อ๋อแซ่บบ่แซ่บบ่ มันก็เกิดนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เอ้แฮปปี้ วัวน้อยมันเกิดอยู่แต่ว่า พระเจ้าคือว่าเอาน้องมันมาให้ยายก่อนวะ ยายก่อนถามพระเจ้าพระเจ้าคือว่าวางใด อ่าวัวน้อยหลายเกิดปีนี้ตั้งหลายอ่ะ ฮะน่ะมันกินนมมันก็สิเกิด โอ้ย
Wollen wir ja nicht stören.
ว่าแต่ไหม ว่าแต่ฮูเบิด ไอ้กลัวคอกอันนั้นเถอะเฮาสิ พี่น้องว่าเบิ่งคอกอื่น เฮียเอาฮัดโอดวัด ฮะ ฮัดอันเลย ทุก มันมีสุโตมีสุคอกสุอัน come on here come on ฮูบัน come on here แล้ว อีกนิกทานฮิมแอคคัม Hoe wat ik kom nou zit daar. En ik boeze. โอ้ งัวหน่อย โอ้ยมีคอกมีมีอยู่เบิดสุคอกเลยพี่น้อง ตุนตุนนอนอุ้งลุงอยู่ในบุญ อืมเนื้อตัวใหญ่ๆสมบูรณ์ วาดก็น่ารักแท้ ตัวนี้แห้งสมบูรณ์คัก อ้วนอุ้งลุงอยู่ ต้นงัวหน่อยเกิดไหมอ่ะ บักหลายคอกเลยพี่น้องแถวนี้แม่นเบิดเลยแหม อ๋อผ้าส้มฟาร์มงัววะนี่ เฮีย ซุมพี่สิสงสัยสิได้เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย อืมงัวขาว อืม นมมันได้พี่น้องนี่ พระเจ้าสิเอาคุ นมใส่ให้มัน มันก็สิกินยอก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 นะ คุนมมันไว้กินนมมาแล้ว มากินนมมากินนมมากินนม โอ้ พี่น้องงามมา อ่ะ ว่าไงจ๊ะสบายดีไหมเราฮะ โอ้มันคืออ้วนแท้ จ๊ะเอ๊ะ มีความสุขดีไหมเจ้าโอ้ เกิดขึ้นมาไม่รู้แม่อยู่ไหนใช่ไหม นี่พี่น้องเนื้อตัวน่ารัก อ่ะกินนม กินนมรอแต่มึงบ่กินกูกินหมดก่อนมึงได้กินนมกินนมกินนม โอ้น่ารักน่ารักพี่น้อง ตัวตัวอ้วนไหม ฟาร์มงัวข้างๆบ้านนี้ก่อนนี่ละจ้ะ นะ โอ้ยน่ารักน่ารัก ไปแล้วจ้าพี่น้อง ตัวตูล่อๆเนาะนุ่งเสียหายประตูตูเลยเพนหนาวบัดติ โอ้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย จ้าพี่น้องยายก่อนพาพี่น้องมาชมมาชมสวน สวนริมหน้าต่างนะคะบ่มีหม่องปลูกพี่น้อง สวนริมหน้าต่างนะคะ กระถางอันนี้ซื้ออัน ซื้อหมากไม้มาเด้ค่ะ แล้วก็เอามาปลูกผักพี่น้อง ประโยชน์ดีดีไหมคะมึงดูค่ะ ทั้งใต้มันสิเป็นหู้ นะคะ มันสิเป็นหู้บันอัน อันอันโตทั้งใต้นี่สิบ่เป็นหู้นะจ๊ะ เอามาปลูกผักพี่ ประโยชน์ดีมากเลยพี่น้องงามพร้อมด้วยค่ะพ่อเก็บใส่ปนใส่แก้วเลยพี่น้องเก็บใส่ลาบได้เลยนะคะ ดีดีอันนี้กระถางหมากไม้ที่กันพี่น้องซื้อมา ที่ก่อนก็เอาพลาสติกห่อเอาเนาะจ้ะ พลาสติกห่อเพื่อบ่ให้น้ำมันไหลลงไป นี่นะว่าทั้งที่เป็นสิเป็นไม้ ปลูกผักบัว ใส่กระบะพี่น้องนี่ บ่ต้องไปซื้อ หอมซ้ำสิใส่ลาบสิป่นใส่แก้วอยู่นี่ก็พอแล้วพี่น้องปลูกไว้ในบ้าน นี่เบี้ยบักพริกยี่ก่อนจ้ะ อืม เบี้ยพริกนะคะ ยับมันขึ้นไป มัน โน้มตู่เขาหาแสงพี่น้อง นี่ก็เบี้ยบักพริกนะคะ เบี้ยพริกกำลังโตพี่น้อง มะเขือเทศนะจ๊ะ อันนี้เบี้ยบักพริกจ้ะนี่ พุละอีกเดือนห้าเดือนหกผู้พี่น้องจังสิได้ปลูกเดี๋ยวนี้ก็เดือนหนึ่งอีกสี่เดือนข้างหน้าพี่น้องจังสิลงขี้ดินเนี่ยพวกนี้ อีกสี่เดือนสิเลี้ยงมันไว้นี่ล่ะพี่น้อง ให้แต่น้ำอย่างเดียวเนาะจ้ะ ไม่ได้ให้อย่างอื่นนะพี่น้องให้น้ำอย่างเดียวนี่ก็มะเขือเทศไทยนะคะพันธุ์ไทย กระทั่งนี้ก่อนปลูกบักแตงเนี่ยค่ะเดี๋ยวบ้านเกิดเกิดเราไป ไม่มีอย่างเลยพี่น้องเอาปิดไว้ต่อไป ปิดไว้ต่อไปจ้ะปลูกบักแตงบ้านเกิดอยู่ อันนี้ก็หอม หอมบัวแปลงนี่งามงามเรากำลังจะขึ้นพรึบเลยค่ะนี่ นะคะ ปลูกไว้พอได้ชม พอได้ชมนะคะ อันนั้นก็ตะไคร้หนึ่งอัน อันนี้กระเทียมที่ก่อนได้ไปกินเมื่อเราจะได้ไปใส่ตำบักหุ่งหมดแล้ว อันนี้มันปรุงขึ้นมาใหม่ เด็ดออกก็ปรุงขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะนี่ เกิดที่แรกงามงามพี่น้อง นะคะเนาะ ไปละพี่น้องมานี่ มาเด้อค่ะมาเด็ดเอาไปใส่หลับ ไปแล้วจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วกับอ้อยไอ้แง่บ๊ายบายนะจ้า